สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้บ่าวสมจิตก็ได้มา กินอาหารจานเดียวเนาะ อาหารเช้าของบ่าวสมจิตที่เดินทางมา ประเทศไทยเนาะมาทำงานเนาะ และซีบ่าวสมจิตกับบริเบียบ กินรู้ปานนั้นเนาะกินแบบสบายสบายเนาะ อันนี้ห้าสิบบาทห้าสิบบาทครับ อยู่อยู่คิวรถ ถ้าตอนนี้ถ้าขึ้นรถอยู่ท่านผู้ชม ชีวิตก็ นี่แหละคนสู่ชีวิตท่านผู้ชม ของบ่าวสมจิตเนาะ อืม ไม่ใช่ด้วย จะเคยเมนูยังเนาะ ห้าสิบบาท อืม แซ่บอยู่ คนสู่ชีวิต ชีวิตชีวิตที่บ่ได้สวยหรูหราปานใดเนาะ สำคัญคืออย่าสิท้อเนาะท่านผู้ชมเนาะ ท้อหลายแต่ห้ามถอย ทุกคนมีปัญหาหมดในชีวิตเนาะ ต่างแต่ว่าน้อยหรือหลายเท่านั้น อืม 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 แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายละ สำหรับคนที่มาสู่ทำงานไทยเนาะ ก็สู้เด้อเป็นกำลังใจให้เนาะ อืม ซุมื้อนี้อาหารการกินก็แพงอยู่ทางฝั่งลาวครับ